พออายุของเราเพิ่มมากขึ้นจากผิวหน้าที่เคยเต่งตึงก็กลายมาเป็นคนที่มีปัญหาผิวไม่หยุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาริ้วรอยนะครับ ความหย่อนคล้อย จนได้มาเจอผลิตภัณฑ์จาก Auswelllife Astaxanthin Complex นำเข้าจากประเทศอเมริกา สกัดจากสาหร่ายสีแดงเข้มข้น 60 มิลลิกรัม ต้านอนุมูลอิสระได้แรงกว่าวิตามินซี 6,000 เท่า โคเอนไซม์ Q10 อัลฟาลิโปอิกแอซิด เบต้าแคโรทีน และสารสกัดจากเมล็ดองุ่นเรียกได้ว่าเป็นราชินีแห่งสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยดูแลเรื่องผิวพรรณชะลอวัย ลดเลือนริ้วรอย สร้างความชุ่มชื้น ป้องกันสมองเสื่อม บำรุงดวงตา เพิ่มการไหลเวียนเลือด บำรุงหัวใจ ลดไขมันในเลือด บำรุงกระดูกและไขข้อให้แข็งแรง ลดการอักเสบและข้อเสื่อมต่างๆ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน เพียงทานวันละ 1-2 เม็ดเท่านั้นครับ ได้มาตรฐานการผลิต GMP Quality ผ่านการรับรองจากอย.มีเลขที่จดแจ้งถูกต้องได้ผลดีเกินคาดครับ ผิวชุ่มชื้น ละเอียด ริ้วรอยก็ลดลง ผิวแข็งแรงกว่าเดิมมากครับ ใครที่มีปัญหาผิวแบบนี้ อยากหน้าเด็กลง 10 ปี ให้ Auswelllife Astaxanthin Complex ตัวนี้ดูแลคุณสิครับ